All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run, faster than my bullet. All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run, outrun my gun. All the other kids with the pumped
คลิปนี้ขอสิบไลค์กันนะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมช่อง StingyTheGame ครับ วันนี้นะครับก็เรามาอยู่ในเกม Minecraft นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาตัว Mutant มาสู้กันกับ Golem นะครับ Golem ก็จะสู้กันได้นะครับ ช่วงนี้พี่ก็จะพูดเบาๆหน่อยนะ เพราะว่าไม่กวนคนอื่นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนบ้านเขาเขารำคาญนะครับ แต่พี่พี่ก็ต้องเงียบๆนะครับ โอเคครับก็จะเราก็จะเอามาสู้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมอ่าโอเคครับก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาโกเลมสี่ตัวเนี่ย มาสู้กันนะครับ นี่ก็สู้นานแหละเออไข่อะเดี๋ยวเราเอา Golem Stone แล้วกัน Golem Stone มาสู้แล้วกันผมขอมารีวิวตัวเดียวกันมาแล้วก็เจอกับตัวอะไรดีซอมบี้ Mutant ดีกว่านะอ่ะเจอกันเลยกำลังสู้นะครับโอ้กำลังมันเลยนะทุกคน ดูซิว่าใครชนะโอ้สู้กันอยู่นะครับซอมบี้ Mutant ยังไม่ตายนะครับดูซิว่าใครจะชนะกันนะเนี่ย ก็ไม่ได้พูดเยอะนะ เออ ดูก่อนดูก่อน ดูก่อนนะครับ ดูก่อนโอ้ซอมบี้คำรามนะครับทุกคนโอ้ยสะเทือนรอให้มันสู้กันก่อนนะ นั่นแหละนั่นแหละสู้กันสู้กันมันเลยนะครับซอมบี้แค่ตัวเดียวก็พอละ เออโหดเกินไป ซอมบี้ Mutant ก็ตายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลุกขึ้นมาอีกนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ Stone Golem ก็ชนะไปนะครับ ต่อไปนะครับก็เราจะเอา Skeleton Mutant มาปะทะกับ Golem Stone Golem นะ อ่ะ เริ่มกันเลย ไป สู้กันเลย ไปเลยนะ ไปเลย โอ้โห สู้กัน สู้กันนะครับ สู้กันนะครับ สู้กัน โอ้ย ปิวเลย ต้องอยู่ห่าง โอ้ Skeleton ยิงธนูบนฟ้า เอา โอ้โห อะไรเนี่ย เออ Stone Golem แพ้ไปนะครับ Skeleton ก็ชนะไป อ่ะ เดี๋ยวเราขอเอาตัว Storm อีกมาสู้กัน ไป สู้กันเลยลูกพ่อ เราขอสู้ใหม่กันใหม่หน่อยนะ เพราะมันไม่ชนะกันเลย โอ้ย Stone Golem ทุบนะครับ เออกำลังสู้กันนะครับ กำลังสู้กัน โอเค ยิงธนูบนฟ้า แล้วก็ตกลงมา ก็ให้มันสู้กันนะครับ ไม่รู้จะสู้กันเสร็จยังเนี่ย สู้กันนานแล้วเกิน โอเค กำลังสู้กันอยู่นะครับ แค่ทุบไป โอเคนะครับ ขอให้อภัยด้วยนะเสียงมารบกวนหน่อยนะ โอ้ย ใครชนะเนี่ย โอ้ Stone Golem ก็ชนะไปครับ Skeleton Skeleton ตายกลายเป็นเศษ เศษพวกกระดูกไปแล้วนะครับ อ่า โอเค อ่ะ โอเค เรียบร้อย เก็บไป แต่ผมไม่เอา Villager Mutant ซอมบี้มาหรอกนะครับ เพราะผมเอาซอมบี้ Mutant มาตัวเดียว เคยสู้กันแล้วนะครับ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็เริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัวสนุก เอาตัว Stone Golem ปะทะกับ เอ่อ Creeper ไป ปะทะกันดิ ปะทะกัน เราเอ้ยไม่มีทางกันเลย แต่เราจะเอา นี่ มา สู้กัน ให้เกียรติกันเอง เออลืมไปว่า creeper ไม่สู้ตัวนี้ ไม่ยอมสู้นะ อ่ะ เปลี่ยน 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 โอเคนะ ผมไม่เอา creeper มาแล้วนะครับ ผมจะเอา ตัวนี้เลย Enderman Enderman มา แล้วก็มาเจอ Stone Golem นะครับ มาเลย จะสู้กันไหม สู้กันนะครับ สู้กันครับ รอดูกันนะครับ อ่า นั่นแหละ คนดูก็จะได้ดูสนุกนะครับ โอเคโอเคสู้กันนะครับ โอ้ Enderman warp นะครับ อุ้ยบล็อกกระเด็นเลย Enderman คำรามนะครับ Enderman Mutant คำรามนะครับ โอ้โห แล้วก็ Stone Golem ก็ กำลังสู้อยู่นะครับ เพราะว่า Enderman Mutant เนี่ยแข็งแกร่งมาก เพราะว่ามันสู้ตัวนี้ไม่ได้ นะครับ โอ้ย Enderman Enderman Mutant warp นะครับ Enderman Mutant warp โอเค สู้กันอยู่นะครับ ยังกำลังสู้กันอยู่นะครับ Enderman Mutant นะครับ กำลังคำรามแล้วก็กำลังจะ warp ด้วยนะครับ แล้วแล้วก็มีพลังจิตพวกเอาบล็อกมาด้วยเอาบล็อกเอาบล็อก มีการเอาบล็อกปลาด้วยนะครับ อุ้ยเอาแขนชกนะครับ เอาแขนต่อยนะครับ ต่อยนะครับ เอาแขนสี่แขนต่อยนะครับ กำลังสู้กันมันเลย กำลังสู้กันมันอยู่เลยนะครับกำลังสู้กันมันเลย ดูซิว่าใครชนะ โอ้ Stone Golem นี่ก็อึดมากเลยนะ Enderman ก็ไม่ยอม Enderman Mutant ก็ไม่ยอมแพ้ด้วยนะ คำรามแล้วมีตัวนั้นขึ้นมาด้วยนะ จบ เรียบร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะเอาตัว ตัวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอเริ่มใหม่ก่อนนะ อ่ะเริ่มใหม่เลย ให้มันสู้กันนะครับ สู้กันสิ สู้กันอยู่นะครับ การสู้กันนะครับเป็นการสู้กัน Stone Golem Stone Golem กำลังจะสู้นะครับ แต่อึดมากนะครับ เพราะว่า Enderman Mutant นะครับกำลังจะจัดการ Stone Golem อยู่แต่มันจัดการไม่ได้นะครับ อุ้ย Enderman Mutant คำรามนะครับ Enderman Mutant คำรามนะครับ แล้วปล่อยลูกน้องออกมาเป็น เป็นพลังนะครับ พลังวิเศษของมันมีการปล่อยพลังเป็นลูกน้องมาด้วยนะครับ ดูซิว่ารอก่อนรอก่อน Enderman Mutant กำลัง warp อยู่นะครับ รอสู้กันก่อนนะครับ โอ้ย Enderman Mutant ก็ warp นะครับ warp ตลอดเวลานะครับ ยังครับ มีกำลังสู้อยู่นะครับ โอ้ย อะไรนะครับ Enderman Mutant ตายนะครับ ก็ Stone Golem ก็ชนะไปนะครับ โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะเอาตัวหนึ่งมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาสู้กันนะครับ เอาแหละนะฮะ เดี๋ยวข้อสุดท้ายครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัวซอมบี้ Mutant Villager นะครับของเรามาสู้กับตัวนี้เลย มา มาเลย สู้กัน สู้กันนานมากนะครับทุกคน ตัวนี้นะครับ มันสู้กันนานมากเลยทุกคน ดูก่อนนะครับ ดูซิว่าใครจะชนะนะครับ ดูท่าทางน่าจะไม่แพ้เลยนะครับ ต่อสู้อยู่นะครับ ต่อสู้อยู่ ต่อสู้อยู่นะครับ ไม่ยอมแพ้นะครับ ยังสู้กันอยู่ โอเค ยังสู้กันอยู่นะครับ ทุบไปนะครับ ทุบไป ยังสู้กันอยู่นะครับ ยังสู้กันอยู่ มีกำลังสู้กันอยู่นะครับ กำลังสู้กันอยู่ ไม่ยอมแพ้กันนะครับ ไม่ยอมแพ้กัน เอ้ย ตีไปโดนบล็อก เอา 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 โอ้ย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  สู้กันมันมาก สู้กันมันมาก แหม สู้ สู้อยู่นะครับ ยังสู้อยู่ กำลังสู้กันอยู่นะ กำลังสู้กันอยู่ กำลังสู้กันอยู่นะครับ ไม่มีใครยอมแพ้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ยังฟื้นไม่อีกครับ ยังฟื้นไม่อีก ยังสู้กันอีกครับ ยังสู้กันอีก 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 สู้กันอีกครับ ยังสู้กันอีก โอ้โห เรียบร้อยไปแล้วครับ อ่า โอเคก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้เยอะๆด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอ้ Stone Golem แพ้ไปนะครับ โอเค เจอคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม